ขณะนี้เสียงปืนใหญ่ยังไม่หยุดนะครับ ดังอย่างต่อเนื่อง ร่วม 10 กว่านาทีแล้ว จะร่วม 20 นาทีแล้วครับ ยังดังต่อเนื่อง ผมอยู่ไม่ห่างจากช่องอานม้าก็เลยได้ยินชัดเจน ไม่ทราบว่าเสียงจะดังเข้าคลิปได้ไหม ผู้ใหญ่บ้านเริ่มประกาศแล้วครับ ขอให้พี่น้องเราเตรียมข้าวเตรียมของให้เรียบร้อย คาดว่าจะมีการอพยพแล้ว ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านเริ่มประกาศแล้วครับ พิกัดที่ผมอยู่นี้คือบ้านนาสามัคคี ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงทางสาย ตอนนี้รถยนต์เริ่มแน่นถนน สายหลักจะแน่นมาก ตอนนี้ขยายออกมาสายทางลัดแล้ว เพราะว่าสายหลักแน่นมาก คาดว่ามีการอพยพแน่นอนครับ เสียงปืนดังต่อเนื่อง เสียงปืนใหญ่ประมาณ 20 นาทีได้นะครับ ช่องอานม้า แต่ทางช่องบกนะ ฟาดกันมาแต่ดนแล้ว ช่องอานม้านี่ต่อเนื่องมาประมาณ 20 นาทีได้ ผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้วครับ ก็พี่น้องตามแนวชายแดนก็ไม่ต้องตื่นตระหนก แต่ตอนนี้ที่ขับรถมาตะกี้รถเริ่มแน่น <laughs> สายหลักนาจะหลวยน้ำยืนแน่นแล้วครับ จนมีการขยายออกมาทางสายลัดแล้ว วิธีการเคลื่อนย้ายก็คือให้แต่ละครอบครัวไปรายงานตัวที่โรงเรียนน้ำยืนวิทยานะครับ แล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ทหารนำทางให้ เพื่อไปเช็คยอด พูดง่ายๆคือไปเช็คยอดแต่ละครอบครัวครับ ก็ภาวนาให้ทุกท่านปลอดภัยครับ อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นกับประชาชนเลย ดังแรงขึ้นเรื่อยครับ ขึ้นเรื่อยๆนั่นนะ แสดงว่าอาวุธจะใช้ขนาดใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเนี่ย เสียงมันดังมาก ขั้นต้นแค่นี้ก่อนนะครับ